โชคดีนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาคุกกี้วานิลาออกแป๊บหนึ่งนะครับ เสียดายเลยขอโทษด้วยเมื่อกี้รีบเลยไม่ได้รีวิวให้ดูเลย
당신의 신념을 꺾어드리 죠.
Kingdom Cookie Run ฮัลโหลให้
여기 있었구 나.
อันนี้คือเพจ Official เหรอครับ ฮัลโหล โอ้ สวัสดีนะครับทาง YouTube นะครับ Kingdom Cookie Run ครับ ทักทายเรามา ขอขอขอคุกกี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ให้ผมอัพหน่อยได้ไหมฮะ
습격은 벌써 시 작됐어. 어둠 속에서 보는 훈련이 안 돼 있지.
<laughs> ไหนๆแอดมินมาเองเลยเหรอ
전
เสกคุกกี้ผมหน่อยครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ หยอกหยอก
오래 묵은 쿠키처럼 딱딱해.
โอ้ก่อนหน้าที่จะได้มานี่คือ เกือบไปแล้วนะ มันอัดแรงมากเลยนะเนี่ยศัตรูอ่ะ
각오해라 애송이!
อัดโคตรแรงเลยอะ อ๋อไม่น่าใช่ใช่ไหม <laughs> โอเค <laughs> ตัวปลอมเหรอ อ๋อ พี่เจบอกไม่น่าใช่ครับ <laughs> อ๋อไปไปรับปอพปอพคืออะไรครับ น้องดิวครับ ปอพ
도망쳐 보시죠.
อ่ะตานี้น่าจะผ่านละ ตาที่แล้วคุกกี้วานิลาเลเวลน้อยไปนิดนึง โอ้แต่นี่เอาเรื่องเหมือนกันนะ ดาร์คช็อกโก้เกือบตายแล้วครับเนี่ย เลือดเหลือน้อยเลยอะ ด่านเก้านี่ไม่ธรรมดานะ
도망쳐 보시죠.
สำหรับใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะฝากพิมพ์เครื่องหมายตกใจและตามด้วยคำว่า notify หน่อยนะ ใครเป็นลูกกิวนะครับ ดูอยู่อย่าลืมตีมังกรด้วยนะครับ เหลืออีกสองนาทีนะ อย่าลืมตีมังกรด้วยนะจ๊ะ เอ้ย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 ดาวช็อกโก้อย่าตาย เออสามดาว โอ้ยรอดรอดรอดได้สามดาว นี่ขนาดด่านแรกนะเนี่ย ทีมเราจะไหวปะวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยได้นี่มาอีกเจ็ดอัน โอ้โหได้เพชรยับยับเลยนะเนี่ย
훌륭한 솜씨였어.
ฝีมือยอดไปเลย ภูมิใจในตัวพลเมืองข้าจริงๆ ว่าแล้วพวกเจ้าต้องเอาชนะได้นะ แน่นอนอยู่แล้วไม่มีอะไรมาขวางพวกเราได้หรอก ขี้โม้ชะมัด ว่าแต่ไม่รู้เลยจริงๆว่าที่นี่คือที่ไหน น่ากลัวจนพูดไม่ออกเลย ไอ้สมบัติอยู่ที่ไหนเนี่ย มีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยมองไม่เห็นเลยเฟ้ย พักพวกดูนี่สิ ชิ้นส่วนวาฟเฟิลที่พวกนั้นทำมาหล่นหมดแล้วนะ มันแข็งจริงๆแฮะดูไปแล้วก็ต่างจากคุกกี้นิดหน่อยนะ นี่คือหุ่นยนต์วัฟเฟิล บางทีมันอาจจะเป็นการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมและเวทมนต์เพื่อสร้างพลังให้มัน ฉันเองก็เพิ่งจะเคยเห็นวิธีซับซ้อนแบบนี้เหมือนกัน ว่าแต่ที่นี่คืออาณาจักรวานิลางั้นเหรอ คงต้องสำรวจรอบๆซะแล้ว คุกกี้แม่มดแห่งความมืดพาเรามายังอาณาจักรวานิลางั้นเหรอ ต้องเป็นทางนี้แน่เลย สัญชาตญาณความเป็นราชามันบอกอะนะ ไป เก้าขีดสองเดี๋ยวขอดูศัตรูครับ แก๊งเดียวกันเลย
제 실력이 궁금하신가요?
มาลองดู พ่อประวานโกบิว่าผมได้ลูกเกดดำมาหนึ่งดาวเหรอ ถือว่าได้อยู่นะครับ เขาว่าเก่งนะ ผมผมได้มาสามดาวอ่ะ ยังไม่ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับว่าว่ายังไงนะ มัวตื่นเต้นกับวานิลาอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปดูความสามารถนิดนึง อันนี้เล่นมือน่าจะดีกว่ามั้งเนี่ย มันฮิวไม่พร้อมกัน แต่ฮิวแรงอยู่นะ ฮิวแรงอยู่เหมือนกันนะ คุกกี้วานิลาเนี่ย ฮิวแรงอยู่ครับ สี่พัน กว่านะ เห็นไหม เดี๋ยวชะลอนิดนึงเดี๋ยว มันจะไปไวไป เออ ใช้ฮิวสองตัวก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ยฮิว สี่พันหนึ่ง ครับ ฮิว สี่พันหนึ่ง ตัวพวกนี้อัดแรงมากเลย
그분을 위해 물러설 수 없어요.
เออ ไปได้ไปได้ เอาฮิวสองตัวไปพอไหวอยู่
그분을 위해
ศัตรูมันไม่ใช้เวทนะ เอา ลาเต้มาไม่น่าจะ work นะครับ
이걸로 끝이다. 도망쳐 보시죠. 그분을 위해 이걸로 끝이다. 물러설 수 없어요.
โอเคน่าจะไม่มีปัญหา
늦어서 미안해. 내가 있으니 까
คุกกี้ลูกเกดดำบอกว่าขอโทษที่มาช้า
이제
ฉันอยู่นี่แล้ว ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะ
덕분에 살았어.
เพราะเธอเลยรอดมาได้ คุกกี้ตัวอื่นได้รับบาดเจ็บ แต่ก็หนีได้อย่างปลอดภัย
지긋지긋한 와플 로봇 자식 들
เจ้าพวกหุ่นยนต์วา
벌써 몇 번째 야?
วัฟเฟิลจอมวุ่นวาย นี่มันกี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะ
잠깐 잠잠해진 걸 보니
แต่ดูจากที่เงียบไปพักหนึ่งแบบนี้แล้วท่าทางคุกกี้พวกนั้นจะอึดกว่าที่คิดนะ
그 쿠 키들이 보기 보다 질 긴가 보 네. 너 이 자식
เจ้านี่คงใช้พวกเราเป็นเหยื่อล่อ
우 릴 미끼로 썼 겠 다. 너희 들
พวกเธอรับมือกับหุ่นยนต์วัฟเฟิลได้ยังไงกัน
와플 로봇을 어떻게 따돌렸지?
ไม่เห็นมีอะไรมากเลยนี่ก็แค่จัดการไม่ให้เหลือเท่านั้นแหละ
우리 마을을 쑥대밭으로 만든 와 플 로봇들을
กับจัน กำจัดหุ่นยนต์วัฟเฟิลที่มาป่วนหมู่บ้านเราได้ในคราเดียวเลยเหรอ
단숨 에? 그럴 리가 없어.
เป็นไปไม่ได้หรอก
사실은
หรือจะเป็นพวกเดียวกัน
그 놈들과 한 패 아니야? 뭐?
อะไรกัน
보자 보자니까?
จะหาเรื่องอีกแล้วเหรอ
겉은 바삭하고 속은 촉 촉한 우리 손 을 봐.
พวกเราก็มีผิวกรุบกรอบข้างในชุ่มชื้นเหมือนพวกเธอนะ
이게 어디가 아이스크림이야?
มีไอศครีมอยู่บนตัวพวกเราเหมือนพวกหุ่นยนต์ที่นั่นที่ไหนกันเล่า
확 실히
อืม ก็จริงนะ
꽤 나 곱게 구워 진 쿠키들 이긴 하군.
จะว่าไปก็เป็นพวกคุกกี้ที่ถูกอบมาอย่างดี
하지만 외지 쿠키의 말을 순순히 믿을 순 없지.
แต่ว่าจะให้ไว้ใจคำพูดของพวกคุกกี้แปลกหน้าได้ไง
쉽고 빠른 거짓 말 테스트를 하 겠어.
คงต้องทดสอบแบบง่ายๆและรวดเร็วว่าโกหกหรือเปล่า
자신 있다고. 어떻게 하면 돼?
ฉันน่ะมั่นใจนะว่าไม่ได้โกหก จะให้ทำไงเล่า
간단해. 이 빵을 받아.
ง่ายๆก็แค่รับขนมปังนี่ไว้
건포도가 들었네.
เฮ้ย มีลูกเกดด้วยเหรออี
으, 떼 고 먹어야지.
คงต้องแงะลูกเกดออกแล้วค่อยกินแล้วแหละ
이 편협한 편식쟁이 들
ไอ้เจ้าพวกเลือกกินเอ้ยแบบนี้คงเชื่อคำพูดไม่ได้
역시 믿을 수 없어.
มีใครมาครับ สองคน
침입자를 쫓아라!
คงต้องไล่พวกผู้บุกรุกออกไปซะแล้ว เอาเลยยิงกระสุนลูกเกดเลย
건포도 박힌 빵을 누가 먹냐고!
เฮ้ย ใครเขาจะกินขนมปังลูกเกดกันเล่า
저기 천막에 있어.
เฮ้ยตรงนั้นมีกระโจมอยู่ไปหลบตรงนั้นกันเถอะ
일단 저 기로 피하자.
แหม ทะเลาะกันยังไม่เลิกครับ สองคนนี้ โอเค รอดรอดรอด
시시한 싸움이었다.
ไปครับ ลุยต่อครับ โอ้ ศัตรูมีตัวนี้มาด้วย จรวดโคนวานิลาเหรอ ไป ลุย
드디어 잡았다!
นะครับ จับได้สักที ว้าว ปิดล้อมด้วยยุทธวิธีลูกเกด
우릴 쫓아올 수 있나 보자고!
<laughs> มาดูกันว่าจะตามพวกเราได้ไหม
잠깐, 그쪽은 안 돼!
เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ทางนั้น อ้าว <laughs> ไปคนละทางอีก ปะโถ
이걸로 끝이다. 도망쳐 보시죠.
그분을 위해. 물러설 수 없어요!
เดี๋ยวเราลองเล่นมือดีกว่านะ
이걸로 끝이다. 도망쳐 보시죠.
그분을 위해.
เล่นมืออาจจะง่ายกว่านะครับ
물러설 수 없어요.
도망쳐 보시죠.
이걸로 끝이다.
그분을 위해
도망쳐 보시죠.
그분을 위해
ได้อยู่นะ
물러설 수 없어요. 최강의 해골이다. 이걸로 끝이다.
อึดเหมือนกันนะเนี่ย
최강의
그분을 위해
이걸로 끝이다.
โอ้บอสบอสบอส
물러설 수 없어요.
그분을 위해
이걸로 끝이다. 최강의 해골이다.
โอ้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 ยโอเคผ่าน
멈춰요.
หยุดนะ เฮ้อท่านคุกกี้ผู้รักษา
환자들이 있는 곳에서 웬 소란 이에요?
ทำไมที่พักผู้ป่วยถึงอึกกระทึกคึกโครมแบบนี้
치료사마 쿠키,
คุกกี้ผู้รักษา
침입자들이
พวกผู้บุกรุกหนีไปทางนี้
도망쳤 어. 와플 로봇이 여기에 왔어요?
หุ่นยนต์วัฟเฟิลมาที่นี่เหรอมันอยู่ที่ไหน
어디 죠? 그게 아니라 쿠키들이야.
ไม่ใช่หุ่นยนต์วัฟเฟิลแต่เป็นพวกคุกกี้ต่างหากเรา
처음 보는 쿠키더라.
ไม่เคยเห็นคุกกี้พวกนี้มาก่อนเลย ข้าจะเป็นราชาให้พวกเจ้าเอง
침입자를 저...
ผู้บุกรุก อาร์ค คุกกี้ผู้รักษาตีฉันทำไมเนี่ย
치료 사마 쿠키, 왜 때려? 블랙 레이즌맛 쿠키,지금 우리의 적은 쿠 키들 이 아니잖 아 요.
คุกกี้รสลูกเกดดำศัตรูของพวกเราในตอนนี้ไม่ใช่พวกคุกกี้สักหน่อย
마음의 문을 닫아 걸면 행운도 찾아오지 못하는 법이랍 니다.
หากเราปิดประตูหมู่บ้านความโชคดีก็ไม่อาจเข้ามาหาเราได้
훌륭한 생각이야.
เป็นความคิดที่ดีมาก
커스타드 삼세맛 쿠키도
ข้าคุกกี้รสคัสตาร์ดรุ่นที่สาม
평 화를 바란다고.
ก็ต้องการความสงบสุขเช่นกัน
어딜 봐도 수상하잖아.
เอ้ย ดูยังไงก็น่าสงสัยอ่ะ
<laughs> 블랙 레이즌 맛 쿠 키 들어오게 해주세요.
<laughs> คุกกี้รสลูกเกดดำ ให้พวกเขาเข้ามาเถอะ
왠지는 모르겠지 만
บอกไม่ถูกว่าทำไมแต่ไม้กายสิทธิ์ของข้าเหมือนจะต้อนรับคุกกี้เหล่านี้
제 지 팡이가 이 쿠키들을 반기고 있 다고요. 네 지팡이가 손이라도 흔 드 냐?
ไม้กายสิทธิ์ของเธอมันมีมือโบกทักทายหรือไงฮะ ถึงคิดว่ามันอยากจะต้อนรับน่ะ เดาว่าตัวนี้น่าเป็นคุกกี้วานิลาแน่เลยนะ
아이 참,
โถทำไมจะต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากเล่า
이렇게 까 다롭게 굴 기해 요? 처음 보 는 쿠키 여러 분,
เหล่าคุกกี้แปลกหน้าแล้วก็เหล่าคุกกี้จากหมู่บ้านที่ถูกทิ้ง
그리 고 버려 진 마을의 쿠키들도 어 서 들어 오세요.
เข้ามาสิ ดูทรงผมมันเหมือนกันเลยครับ ทรงผมมันคือใช่เลยแหละ น่าเป็นคุกกี้วานิลาครับตัวเมื่อกี้
당연한 결과지.
ชัวร์ โอ้ได้ของด้วย
팔을 다쳐서 딸기잼을 흘 렸어요.
โอ้แขนเจ็บแบบนี้แยมสตรอเบอรี่หกเลอะเทอะเลยอ่ะ
도, 도 와주 세요.
อ่ะช่วยช่วยด้วยหัวฉันกระแทก
저도 머리 를 찧어서
จนมีเศษแตกออกมา
부 스러기 가. 이런,
แย่จริงแค่ไม่อยู่แป๊บเดียวก็มีคุกกี้มารอซะแล้ว
잠시 자리를 비 웠을 뿐인 데 벌 써 기다 리고 있 군요.
저기, 이 많은 쿠키들을
เธอ
혼자 돌보는 거 야?
ดูแลคุกกี้มากมายอยู่เพียงลำพังเหรอ
그래.
ใช่แล้วเจ้านี่น่ะเป็นผู้รักษาที่สุดยอดเลยนะ
이 녀석 은 대단한 치료사 라고. 마을 쿠 키는 다 한 번씩
คุกกี้ทั้งหมดในหมู่บ้านเคยผ่านการรักษาจากเจ้านี่มาแล้วทั้งนั้นน่ะนะ
이 녀석 손을 거쳤을 정도지. 블랙 레이즌맛 쿠키의 뒤치닥 거리가 대 부분이지 만요.
พอได้คุกกี้รสลูกเกดดำคอยช่วยเหลือมากมายด้วยแหละ
<laughs>
ฮู้ฮู้ฮู้
예, 칭찬을 하면 장단을 좀 맞 춰.
คงต้องทำตัวให้สมกับคำชมซะแล้ว
내가 바닐라 왕국 의 왕이 되면
ถ้าข้าได้เป็นราชาแห่งอาณาจักรวานิลา
널 왕실 치료사로 임 명해
จะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นผู้รักษาแห่งราชวงศ์แล้วล่ะ
그럼 더 열심히 일해야겠네요.
ถ้างั้นข้าจะตั้งใจทำงานนะ
그런데
เอ๊ะ เมื่อกี้พูดว่าราชาแห่งอาณาจักรวานิลาเหรอ
바닐라 왕국 의 왕이라 뇨?
바닐라 왕국은 아주 오랜 전통을 가진 고대 마법 왕 국이 야.
อาณาจักรวานิลาน่ะคืออาณาจักรเวทมนต์ที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีมายาวนาน
굉 장히 크 고 마 법도 엄청 발 달해서 쿠 키들을 행 복하게 해줬 대.
มีขนาดใหญ่มหึมา แล้วก็มีการพัฒนาเวทมนต์จนรุ่งเรืองทำให้คุกกี้ต่างอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
아마 보물도 산더미처럼 쌓아놓 고 있을 걸.
บางทีอาจจะมีสมบัติกองพะเนินเทินทึกอยู่ด้วยล่ะ ใครจะรู้ล่ะ
내 치유 마법도 따지고 보면
เวทรักษาของข้าก็นับเป็นสมบัติที่อาณาจักรวานิลาได้ทิ้งไว้เบื้องหลังเช่นกันแหละ
바 닐라 왕국이 남긴 보물인 셈이 지.
그, 그거
เออนั่นนั่นนั่นมันสุดยอดมากเลย
굉 장하 네요. 와플 로봇이랑
แล้วมีเวทมนต์ที่สามารถ
싸울 수 있는 마법 도 있 나요?
ต่อสู้กับหุ่นยนต์วาฟเฟิลได้บ้างไหมอ่ะ
왕국의 도움을 받을 수 있다 면
หากได้รับความช่วยเหลือจากอาณาจักร
지금처럼 두려움에 떨지 않아 도 되겠 어 요.
คงไม่ต้องตกอยู่ในความกลัวเหมือนอย่างตอนนี้
용감한 쿠키,저 도 알고 싶 어요.
คุกกี้ผู้กล้าหาญ ข้าเองก็อยากรู้
지 금 바 닐라 왕국은 어디에 있죠?
ตอนนี้อาณาจักรวานิลาอยู่ที่ไหนเหรอ เนี่ยครับตัวนี้คือคุกกี้วานิลานะครับ ทรงผมนี่เป๊ะเลย
사실은 이 근 처에 있 을 것 같아 서 찾 는 중인 데
น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ พวกเรากำลังตามหาอยู่นะ
너희들은 본 적 없어?
พวกเธอไม่เคยเห็นมาก่อนเหรอ
뭐라고요?
ว่าไงนะ
설마,
หรือว่า
설마 저 하늘 위의 성이?
จะเป็นปราสาทที่อยู่บนฟ้านั่น
하늘 위의 성이라고?
อะไรนะ ปราสาทบนท้องฟ้างั้นเหรอ
하지만 그게 바로 와플로봇 공장이 에요.
แต่ว่าตรงนั้นน่ะเป็นโรงงานหุ่นยนต์วัฟเฟิล
붉은 달이 뜬 날마다 내려 와 마을을 습 격한 다고 요.
พอถึงวันที่มีพระจันทร์สีแดงขึ้น พวกมันก็จะลงมาโจมตีหมู่บ้าน
바닐라 왕국일 리가 없어.
ถ้าโจมตีคุกกี้แบบนั้น
쿠키들을 공격 한다잖아.
ไม่มีทางที่ เอ่อ ไม่ทางเป็นอาณาจักรวานิลาแน่ๆนะ
아직은 몰라.
แต่ก็ยังเป็นสิ่งที่เราไม่รู้นะ
연구를 위 해서 더 자세히 듣고 싶 은데.
อยากฟังรายละเอียดเพิ่มเอาไว้ประกอบการวิจัยนะ
어,
อืม
얼마 전에 갑자 기
เมื่อไม่นานมานี้จู่ๆปราสาทก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านเรา
우리 마을의 하 늘 위에 나 타났 어 요. 건 포도 절벽에 악몽 같은 굉음이 울리면서
ก้อนเมฆ สีเข้มนะแยกออกเป็นสองส่วนพร้อมกับ
짙은 구름 이 둘로 갈라지고 그 사이에는
ส่งเสียงคำรามราวกับฝันร้ายขึ้นที่หน้าผาลูกเกด และในระหว่างนั้น
바로 저런 소리요.
เสียงนั้น
블랙 레이즌 맛 쿠키 급해. 당장 절벽으로 와줘.
คุกคุกกี้ลูกลูกเกดดำครับมีเรื่องด่วนครับช่วยมาที่หน้าผาเดี๋ยวนี้เลย
무슨 일이야?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
붉은 달이야.
พระจันทร์สีแดง
하늘이 또 열리고 있어.
แถมท้องฟ้าก็เปิดออกอีกแล้ว
우리도 따라가자.
พวกเรารีบตามไปเถอะ
블랙 레이즌 맛 쿠키를 혼자 보 낼 순 없어.
จะปล่อยให้คุกกี้รสลูกเกดดำไปตัวคนเดียวไม่ได้นะเอาครับเหมือนมีพระจันทร์สีแดงเกิดขึ้นมาครับ เก้าขีดสี่ ศัตรูแสนสองพลังเราเดี๋ยวเอาวานิลาออกก่อนนะเลเวลน้อยไปนิดนึง
오늘은 기운이 넘쳐요.
ขออภัยครับเออพี่เต้อย่าลืมแปลไทยเป็นไทยเม้นหนูด้วยนะหึ
블랙 레이즌 맛 쿠키 저쪽이야.
คุกกี้รสลูกเกดดำทั้งนั้น
지금 갈게.
จะไปเดี๋ยวนี้แหละลูกเกดดำนี่ผู้หญิงนะครับ
이쪽도 도와줘.
เฮ้ยช่วยทางนี้ด้วย
어, 어떻게 된 거 지?
เฮ้ยทำไงดีมีศัตรูอยู่รอบทิศเลยอะ
하늘이 열린 거야.
ท้องฟ้าเปิดแล้วอีกไม่นานหุ่นยนต์วัฟเฟิลก็จะโปรยปลายลงมากับราวกับฝนเลยนะ
곧 와플 로봇들이 비처 럼 쏟아질 거야. 이런, 본거지로 쳐들어가
นี่มันได้โอกาสบุกเข้าไปยังถิ่นของมันเพื่อถอนรากถอนโคนพวกมันแล้ว
놈들을 뿌리 뽑을 기회 인데. 블랙 레이즌 맛 쿠키!
คุกกี้รสลูกเกดดำพวกมันมีกันเยอะมากเลยนะ
놈 들이 너무 많아. 치 료소까지 덮치면 어떡 해?
ถ้าเราโดนทำร้ายสถานพยาบาลจะทำยังไงอ่ะ
여기 막 는다.
เฮ้ยฉันจะไม่ถอยพวกเราเตรียมพร้อมการป้องกันนะถ้าพวกคุกกี้ที่ได้รับบาดเจ็บถูกโจมตีขึ้นมาพวกเราจบเหแน่เลย
모두 수 비 진영으로. 다친 쿠키들이 공 격받으 면 끝장 이야.
블랙 레이즌 맛 쿠키
คุกกี้ลูกเกดดำพวกเราจะช่วยเอง
내 실력을 보 여줄 차 례네.
ได้เวลาแสดงฝีมือแล้วแหมคัสตาร์ดจังจะโม้อีก
우리를 도와주겠다고?
จะช่วยพวกเรางั้นเหรอพวกเราไม่รับความช่วยเหลือจากคุกกี้แปลกหน้าหรอกนะ
우리는 외지 쿠 키들의 도움은 받지 않 아. 도와주겠다고 손을 내민 쿠 키도 없었 지.
ไม่มีใครขอร้องให้พวกเธอยื่นมือมาช่วย
뭐, 또 건포도가 어쩌냐 하는 얘기냐?
ว่าไงนะเจ้าลูกเกดนี่หาเรื่องอีกแล้วเหรอ
하지만
แต่ว่าจะลองเชื่อพวกเธอดูหน่อยก็แล้วกัน
처음으로 너희들을 믿어보 려고 한 다.
คอยระวังหลังให้ฉันที
내 등 뒤를 부탁 한다.
오,
เออ
잘 생각했 어.
ตัดสินใจดีแล้วล่ะไว้ใจพวกเราได้
우리 한테 맡 기라고. 오, 잘 생각했어. 우리한테 맡기라고.
최강의 해골이다.
도망쳐 보시죠.
อืออึดมาก
무럭무럭 자라라.
ลองออโต้แล้วนะ
최강의 해골이다.
โคตรอึดเลยอะรอบเนี้ย
이걸로 끝이다. 도망쳐 보시죠.
최강의 해골이다.
무럭무럭 자라라.
อืมอืมอืมไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
도망쳐 보 시죠.
สู้เขา
무럭무럭 자라라.
그분을 위해.
โอเค สวัสดี น้องเบสนะครับทาง YouTube นะครับ ตอนนี้ตัวอะไรฮิวดีครับ ก็ถ้าเป็น meta เก่าก็จะมีสมุนไพรครับกับทับทิมมาฮะสองตัวเนี้ย สองตัวซ้ายเนี่ยครับ แล้วก็ตอนนี้ meta ใหม่น่าจะเป็นวานิลาแล้วแหละนะครับ วานิลาแบบ ทั้งฮิวทั้งสร้างเกาะนะ วันเจ็ดสกรวันนี้ไม่มาเหรอ อ๋อวันนี้ลา วันนี้ลาไม่ใช่วันนี้ลา <laughs> ปะโท <coughs>
도망쳐 보시죠.
น่าจะเอาอยู่นะ
최강의 무럭무럭
ฮิวสองตัวครับสบายครับบอกเลย ชิวๆที่เราแพ้ว่าวานิลาของไม่ถึงเฉย เฮ้ย นาช็อกโก้ โอ้โหจะเอาสามดาวซะหน่อย ไอ้ ฮิวช้าไปวิเดียวเอง <laughs> น้องเจษฎากรบอกฟาร์ม
이 정도면 도움이 됐겠죠?
วานิลาไม่ใช่วานิลานะจ๊ะ พี่ยังทันมุกอยู่ อืมเลเวลสามสิบเราเชื่อมั่นว่าเราต้องผ่านนะครับ
제 실력이 궁금하신가요?
มา เราต้องมีความเชื่อใน ตัวของคุกกี้วานิลา ไปต้องผ่านแล้วจุดนี้แล้วครับผมได้มาแล้วครับวานิลาครับเนี่ยตัวนี้ฮะ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวซ้ายล่างครับวานิลานะ สำหรับใครเข้ามาใหม่นะฝากพิมพ์เครื่องหมายตกใจและตามด้วยคำว่า notify หน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะตัดคลิปมานะครับ ใครดูทาง YouTube สามารถย้อนดูตอนแรกๆได้นะครับ เรา stream สองช่องทางนะมี Facebook และ YouTube นะครับ อยู่ตอนต้นๆคลิปอะครับไม่เกิน ไม่เกินครึ่งชั่วโมง แรก ได้มาแบบงงๆ แบบดีใจมากเลยนะ ไม่นึกว่าจะได้จริงๆ <laughs> เพราะก่อนเปิดนี่ดวงเค็มมาเลยอะเกลือแบบมาจาก มหาสมุทรเลยอะ
최강의
물러설 수 없어요.
เออเฮ้ย auto ดีกว่าเล่นเอง <laughs> เฮ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยต้องผ่านนี้ให้ได้ครับดาร์คช็อกโก้ห้ามตาย ครึ่งหลอดครึ่งหลอด เออรอดรอดรอดในทางนี้อาจจะผ่านนะครับทางนี้อาจจะผ่าน ทางนี้อาจจะผ่าน
도망쳐 보시죠.
그분을 위해.
เอ๊ะเดี๋ยวนะลืมแปะโลโก้ร้านวานิติกนี่หว่า ตายแล้ว มัวอัดคลิปอยู่ลืมเลย นี่นี่นี่ เล่นตั้งนาน เพิ่งเอะใจ โลโก้มันไปอยู่ข้างหลังคน
그분을 위해.
น่าจะผ่านแล้วแหละ โอ้โห เพียงแค่อัพเวลก็รู้เรื่องครับ ฮิว เก้าพัน นะเมื่อกี้ วานิลา ฮิวแรงมาก ใช้ฮิวสองตัวนะครับ ด่านเก้าอ่ะ ขอใช้เอมแข็งๆหน่อยอ่ะ แล้วก็เอเพรสโซ่แรงๆนิดนึง โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ม้วนเดียวเอเพรสโซ่ตายเลย ผ่านละ ผ่านละ แคร็กกึ่งกึ่ง เออ ท่านคุกกี้ผู้รักษา
다가오지 마!
อย่าเข้ามาใกล้ บอกแล้วไงอย่าเข้ามา
미안해요.
เออ ขอโทษนะ ถ้าเพียงแค่มีคุกกี้รสลูกเกดดำอยู่แล้วก็
그런 말씀
อย่าพูดแบบนั้นเลย
마 세요.
그래요.
จริงด้วยจะ
약 한 소리 하면 안 돼.
ทำน้ำเสียงอ่อนแอไม่ได้
혼 자가 아니 잖아.
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้ว
오랫동안 사용하지 않았던 보호 마법,
เวทคุ้มกันที่ไม่ได้ใช้มาเป็นเวลานาน
그걸 써보겠 어요.
จะลองใช้มันอีกทีนึง เนี่ยคนนี้คือคุกกี้วานิลานะครับชัดเจน
혼자 라 그러면 서운할 뻔 했어.
ถ้าบอกว่าไม่มีใครเคียงข้างก็คงจะเสียใจแย่เลยนะ
<laughs>
เฮ้ๆฮะ
용감한 쿠 키!
คุกกี้ผู้กล้าหาญ มาช่วยเราเหรอ
버티고 있을 줄 알았어.
รู้อยู่แล้วว่าเธอทนได้จริงอย่างที่เธอว่าเธอเป็นผู้รักษาที่ยอดเยี่ยมมากเลย
대단 한 치 료사라고 들었거 든. 나도 힘내서 도와줄게.
ฉันเองก็จะช่วยอีกแรงหนึ่ง
모두들
ขอบคุณนะที่มาอยู่เคียงข้างกันแบบนี้
와줘서 고마워 요. 결코 물러서지 않아.
จะไม่ยอมถอยแน่นอน
내 친구 들을 지 키겠 어요.
จะปกป้องเพื่อนข้า มาแล้วครับ ร่ายพลัง
와플 로봇들이
โอ้หุ่นยนต์ฟัฟเฟิลไม่ขยับ แถมถอยไปแล้ว
치료사마 쿠키님,
ท่านคุกกี้ผู้รักษานี่ก็เป็นเวทรักษางั้นเหรอ
이렇게 굉장한 건 처음 봐.
ไม่เคยเห็นอะไรเจ๋งขนาดนี้มาก่อนเลย
너 이런 마법도 쓸 줄 알았구나.
ไม่ยักรู้ว่าเธอก็ใช้เวทมนต์แบบนี้ได้
저도 모르겠어요.
ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรลงไปได้ไง
어떻 게 해놓은 거 지? 다짐 한 순 간 힘 이 솟아오 르는 걸 느 꼈는 데.
วินาทีที่ตั้งใจแน่วแน่พลังก็พลั่งพลูออกมาน่ะ
너 정말 정말 대 단한 쿠키구나.
เป็นคุกกี้ที่ยอดไปเลย มาเป็นผู้ติดตามข้าไหม
대신 너한테 멋 진 자기도 주 고 상도 내린 대.
แหม จะให้คุกกี้วานิลามาเป็นผู้ติดตามคัสตาร์ดเหรอครับผม
우리랑 꼭 같이 가자. 응? 갈 거지?
เดี๋ยวจะมอบตำแหน่งเท่ๆให้แถมรางวัลให้ด้วย ต้องไปกับพวกเรานะ เฮ้ย ว่าไงไปเนาะ
저도 그러고 싶지만. 어?
เออ ข้าเองก็อยากทำแบบนั้น แต่ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นครับ
네 앞에 나타난 그게 뭐야?
อะไรน่ะที่ปรากฏขึ้นมาตรงหน้าเธอ
마법석 같은데?
เหมือนหินวิเศษเลย
살아있는 것처 럼
เต้นตุบๆเหมือนมีชีวิตเลยแฮะ
두 근거 리네. 보석이야?
อัญมณีเหรอ ส่งมาให้ฉันสิ เอ๊ะ
시로사마
มันเข้าไปในไม้กายสิทธิ์ของคุกกี้ผู้รักษาแล้ว
잖아!
너였니?
เจ้าเองเหรอความสั่นไหวที่รู้สึกได้
얼마 전부 터 지팡이 에서 느껴지던 떨림이.
จากไม้กายสิทธิ์เมื่อกี้
이것도 마법이야?
เอ๊ะนี่ก็เป็นเวทมนต์เหรอ
진짜
สุดยอดไปเลยคุกกี้ผู้รักษา
놀랐어.
น่าทึ่งมากเลย
저야말로 놀랐어요, 용감 한 쿠 키.
น่าประหลาดใจจริงๆแหละคุกกี้ผู้กล้าหาญ
여러분이 온 뒤부터는 깜짝 놀랄 일 들의 연 속이네요.
หลังจากที่พวกเรามารวมตัวกัน ก็มีแต่เรื่องน่าประหลาดใจเกิดขึ้นไม่หยุดเลย
<laughs>
ฮุฮุ
왠지 좋은 예감이 들어요.
บอกไม่ถูกแต่ก็เป็นลางสังหรณ์ที่ดีนะ
어디 까지 든 갈 수 있을 것 같아요.
รู้สึกเหมือนข้าจะก้าวไปไหนก็ได้โดยไม่หวั่นเลยล่ะ
좋았어!
ดีจัง จงใช้มันเป็นแรงผลักดันแล้วมุ่งไปยังอาณาจักรวานิลากันเถอะ เอาครับ เหมือนคุกกี้วานิลาจะได้พลังอะไรมา
어둠의 힘이 이 정도야.
จะคืนกลับมาร่างเดิมหรือเปล่าเนี่ย ไอตัวเนี้ยเมื่อกี้เนาะ คล้ายๆนี่เลยนะ ตรงหน้าอก แต่คาถามันตลกอยู่เนาะ เป็นตาคนเนาะ